สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงจากเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกลูกยาง VNL ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาฝากกัน กับความคิดเห็นหลังเกมของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังแมตช์ที่ทีมชาติไทยของเราแพ้กับเจ้าบ้านอย่างตุรกีไป 1-3 เซต โดยหลังการแข่งขันในแมตช์นี้ แฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเกมแมตช์นี้กันอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมของผู้เล่นตุรกีอย่างเอบราคาราคูตที่มีจังหวะที่ได้ตะโกนแสดงความสะใจในขณะที่หันหน้ามาทางผู้เล่นทีมไทยหลังจากที่ทำแต้มได้ ซึ่งตรงนี้แฟนลูกยางชาวต่างชาติเขาได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้ รวมถึงผลงานการเล่นของทีมชาติไทยของเรากันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลนานาชาติกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ทีมสาวไทยต้องเผชิญในการลงเจอกับเจ้าภาพในแมตช์นี้ว่า มันน่าตลกนะที่เกมนี้ Thailand นั้นโดนโห่กันตั้งแต่คะแนนแรกของเกมเลย ไม่มีการรอสักวินาที ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า มันน่ากวนใจมากๆ นี่มันเป็นสิ่งที่ไม่แฟร์เลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวชื่นชมผลงานในเกมนี้ของไทยเราว่า ฉันรักการเล่นที่มันหลากหลายของทีมไทย มันดูไม่มีทีมไหนเล่นวอลเลย์บอลด้วยสไตล์แบบนี้กันอีกแล้ว ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า Thailand นั้นคือทีมที่ทำให้การเล่นแบบ combination play นั้นมีชีวิต ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงการเล่นของสาวไทยเราว่า Thailand เนี่ยรู้ดีว่าอัตราต่อรองจะอยู่ตรงข้ามพวกเขาเสมอเมื่อมาถึงในรอบ final แต่ฉันชอบการที่พวกเธอเล่นกันเหมือนกับไม่ได้กลัวอะไรเลย เป็นผู้แพ้ที่น่ารักที่สุด ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ฉันรู้สึกทึ่งกับความพร้อมของผู้เล่นของไทย การเล่นในลีกตุรกีคงช่วยให้อัชราพรและชัชชุออนเติบโตขึ้นมากจริงๆ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์บอกความรู้สึกด้วยว่า ความประทับใจที่ฉันมีต่อทีมไทยเนี่ยมันเหนือคำบรรยาย ถ้ามันมีทีมที่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ชอบ นั่นจะต้องเป็นทีม Thailand อย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมานี้ได้มากล่าวชื่นชมกัปตันทีมชาติไทยของเราว่า พรพรรณนั้นน่าทึ่ง ดูเกมการเล่นของเธอแล้วมันรู้สึกมีความสุข ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า พรพรรณนั้นเหลือเชื่อ มันมีความสนุกเมื่อดูเธอเล่น ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเธอไปอีกว่า พรพรรณเนี่ยได้มีย่างก้าวที่ก้าวขึ้นมาครั้งใหญ่ในทัวร์นาเมนต์นี้ ฉันไม่รู้สึกคิดถึงนุสราเลย ด้วยวิธีการเล่น Combination Play ที่สนุกสนานนี้ ส่วนคนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์ไปถึงอีกหนึ่งผู้เล่นไทยว่า พิมพิชยาเนี่ยดีเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงพิมพิชยาว่า ฉันหวังให้เธอได้เข้าร่วมทีมซาริเย เช่นเดียวกันกับชัชชุออนและก็อัชราพร ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงหนึ่งในผู้เล่นในตำแหน่งลิเบโร่ของไทยเราว่า ฉันไม่คุ้นเคยกับลิเบโรเบอร์ 20 ของทีมไทย แต่ฉันชอบเธอมาก ถ้าฉันเห็นเธอแทรกตัวเข้าไประหว่างขาของใครบางคนเพื่อรับบอลฉันก็จะไม่แปลกใจเลย ซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเธอพร้อมกับให้ข้อมูลด้วยว่า เธอเกิด 27 มิถุนายน 1990 แต่ว่าวิ่งไปทั่วเหมือนกับพวกวัยรุ่น ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงบทสรุปของผลงานของทีมสาวไทยของเราในศึกเนชั่นลีกครั้งนี้ไว้ยาวเลยครับว่า VNL ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับทีมไทยสู่ปารีสโอลิมปิก พวกเธอนั้นมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปได้อีก และด้วยการมีทัดดาวมันก็จะยิ่งดีขึ้น ก็หวังว่าพวกเธอจะสามารถเก็บประสบการณ์ในครั้งนี้ไป แล้วก็กลับมาได้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมในครั้งหน้า ชัชชุออนนั้นจำเป็นต้องพึ่งพาได้มากกว่านี้ในช่วงเวลาที่มันสำคัญ เธอต้องกลับไปทำงานหนักในเรื่องของการเสิร์ฟ และก็เกมรุกที่มีความผิดพลาดหลายครั้งในแต้มสำคัญ ในขณะที่อัชราพรนั้นติดติดขัดขัดอยู่เล็กน้อยระหว่างรอบแรกของ VNL แต่ว่าก็สามารถกลับมาได้แข็งแกร่งจนกระทั่งจบ ส่วนพิมพิชยา VNL ครั้งนี้มันเหมือนเป็นการ breakthrough เธอก้าวขึ้นมาเป็นอย่างมาก ฉันหวังว่าเธอจะดุดันในเกมบุกแบบนี้ต่อไป ทีมชุดนี้ของไทยเนี่ยมันยังขาดความแข็งแกร่งในตำแหน่ง middle block หลังการบาดเจ็บของทัดดาว เกมรุกและการบล็อกของเธอเป็นสิ่งที่มันขาดหายไป ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเธอจะสามารถรักษาตัวกลับมาและก็พร้อมในการชิงแชมป์โลก นอกจากนี้การเสิร์ฟของทั้งทีมควรที่จะดีกว่านี้ มันมีคะแนนที่ไทยเสิร์ฟเสียเยอะมากเกินไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี้ได้มากล่าวถึงจังหวะที่ผู้เล่นตุรกีอย่างคาราคูร์ตนั้นได้แสดงความสะใจหลังการทำแต้มโดยหันมาทางฝั่งไทยของเราว่า เอบราหวีดร้องใส่ตัวบล็อกของไทย นี่มันจริงจังหรือ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า อู้ เอบรา อย่าได้แสดงออกแบบนี้กับคู่แข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมที่น่ารักอย่าง Thailand เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาบ่นว่า เธอมักจะไปอยู่ตรงนั้นเพื่อเผชิญหน้าอยู่เสมอ แต่คุณเลือกที่จะทำแบบนี้กับทีมไทยเนี่ยนะ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาตัดพ้อต่อไปว่า คาราคูร์ตเนี่ยดูจะสามารถทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เธอต้องการจะทำและผู้ตัดสินเนี่ยก็ดูจะไม่แคร์เลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวตำหนิถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกว่า คาราคูร์ตอีกแล้ว เธอทำให้ตัวเองเสื่อมความนิยมอีกครั้ง กล้าดีอย่างไรที่ทำแบบนั้นแม้กระทั่งกับทีมที่เป็นมิตรที่สุดในโลก เพื่อนร่วมทีมทำได้ดีที่ดึงเธอออกมาทันที ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงการกระทำแบบนี้ของเธอว่า ฉันคิดว่าสิ่งที่เธอทำในสนามนั้นเพื่อทำลายจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้ให้มันพังลง ไม่แน่ใจว่าคนระดับมืออาชีพจะรำคาญกับสิ่งนี้หรือไม่ แต่มันดูจะน่าเกลียดนะ และถ้าฉันเป็นผู้ตัดสิน ฉันจะต้องให้ใบแดงเธออย่างแน่นอน ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอพาข้ามทวีปกันไปที่คอมเมนต์ของชาวบราซิลที่ส่วนใหญ่ดูจะชื่นชอบสาวไทยของเราเป็นอย่างมากครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า มันช่างน่าเสียดายอะไรอย่างนี้ ฉันเชียร์ทีมชาติไทย แต่มันก็จะเป็นงานยากสำหรับตุรกีที่ผ่านไปเจอกับอิตาลี ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงผลงานสาวไทยในแมตช์นี้ว่า อัชราพรเนี่ยทำแต้มได้สูงที่สุดให้ไทยที่ 21 แต้ม แต่มันน่าเสียดายที่ในแมตช์นี้ พิมพิชยาและชัชจุออนนั้นทำแต้มไม่ได้เหมือนปกติ คนทำคะแนนสูงสุดประจำทีมทำได้แค่ 10 แต้ม ส่วนโมกศรีนั้นทำได้ 16 แต้ม ถ้าอย่างน้อยหนึ่งในพวกเธอสามารถทำคะแนนได้อย่างปกติ ไทยก็น่าที่จะสามารถสู้ไปถึงไทเบรกได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมถึงการต่อสู้ของทีมสาวไทยของเราว่า ผู้คนในประเทศไทยต้องรักสาวๆเหล่านี้ พวกเธอสู้ไปถึงตอนจบและก็ควรที่จะภาคภูมิใจในตัวเอง มันน่าทึ่งมากกับสิ่งที่พวกเธอได้ทำ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมหนึ่งในผู้เล่นไทยว่า พรพันธ์เนี่ยก็คือมือเซตที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการแข่งขัน มันสวยงามมากที่ได้ดูเธอเล่น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเธอว่า ตำนานอย่างต้อมคำเนี่ยสามารถหลับอย่างฝันดีแล้ว ส่วนชาวบราซิลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการแสดงออกที่ดูก้าวร้าวเกินไปของคาราคูตในแมตช์นี้ว่า ฉันชอบคาราคูตนะ แต่ทำแบบนั้นกับสาวไทยมันไม่จำเป็นเลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ว้าว เธอทำแบบนั้นกับทีมแบบไทยมันให้อภัยไม่ได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า อิตาลีจะจัดการกับพวกเขาในวันเสาร์ ฉันต้องการเห็นเธอกรนในวันที่เจอกับอีกัวนู ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยความไม่พอใจด้วยว่า การทำอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลย อีกัวนู ฉันไม่คาดหวังอะไรที่น้อยกว่า 3-0 ส่วนชาวบราซิลคนต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า สิ่งที่มันแย่ที่สุดก็คือกรรมการนั้นไม่ทำอะไรเลย และก็ไม่มีผู้เล่นของไทยที่ตำหนิอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย คาราคูตคงคิดว่าเล่นอยู่ในบ้านและมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรแบบนี้ ฉันต้องการเห็นเธอทำแบบนี้กับทีมอย่างอิตาลี จีน บราซิล หรือว่า USA ซึ่งคนต่อมาก็มีมุมมองถึงการแสดงออกแบบนี้ของเธอว่า การกระทำแบบนี้มันสมควรที่จะได้รับใบเหลืองเป็นอย่างน้อย ฉันหวังว่าเธอจะถูกอิตาลีทุบอย่างไร้ความปราณี นี่มันเป็นเรื่องที่น่าตลก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อถึงการที่ทีมไทยของเราโดนกระทำแบบนี้ว่า คนไทยเนี่ยเป็นผู้คนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกแล้วนะ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมด้วยว่า ฉันเห็นด้วยสาวไทยนั้นค่อนข้างถ่อมตนแล้วก็สนุกสนาน มันไม่มีเกมใดเลยที่พวกเธอนั้นหยาบคายหรือว่าเผชิญหน้า อย่างน้อยที่สุดคาราคูตนั้นควรที่จะขออภัย เพราะว่านั่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ซึ่งในเรื่องของการออกมาขอโทษในกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธอได้ออกมาอธิบายถึงเหตุการณ์นี้ถึงแฟนๆชาวไทยแล้ว โดยบอกว่านั่นเป็นการแสดงออกอย่างธรรมชาติที่เป็นความทะเยอทะยานในด้านของกีฬา ไม่ได้ต้องการจะทำแบบนั้นใส่ผู้เล่นไทย พร้อมกับหยอดคำหวานด้วยว่ารักประเทศไทยและก็รักผู้เล่นไทย ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาวตุรกีที่ได้พูดถึงประเด็นนี้ของคาราคูร์ตกันแบบล้วนๆเลย ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า อีบรา ฉันชอบคุณมากนะ แต่มันไม่ดีเลยที่คุณไปตะโกนใส่ทีมที่ถ่อมตนอย่าง Thailand แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงการแสดงออกแบบนี้ของเธอว่า ฉันก็สังเกตเห็นเช่นกันนะ แต่ฉันคิดว่าเธอหวีดร้องเพราะทำแต้มได้มากกว่าทำใส่คู่แข่งนะ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวต่อไปถึงเรื่องนี้ว่า เธอตะโกนแบบสุดเสียงเลยนะ มันทำให้ฉันต้องประหลาดใจ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ทุกคนรักอีบรามาก นั่นจึงทำไมจึงไม่ควรมีใครที่ทำให้เรื่องนี้มันเหมาะสมสำหรับเธอ เธอทำมันไม่ใช่ครั้งเดียวแต่ว่าหลายครั้ง และ Thailand นั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ติดตามวอลเลย์บอลมากที่สุด ซึ่งพวกเขาก็คงไม่ชอบการกระทำแบบนี้มาก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวต่อไปด้วยว่า อีบราทำไมคุณถึงไม่ไปทำสิ่งเหล่านี้กับพวกอิตาเลียนหรือว่าอเมริกา แต่คุณทำมันกับผู้คนที่เยือกเย็นที่สุดเนี่ยนะ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ฉันก็เห็นมันเช่นกัน เธอหวีดร้องแล้วก็หันหลังกลับด้วยความว่างเปล่า มันน่าอับอายมากๆ ส่วนคนต่อมาก็มองว่า เธอไม่ควรทำมันต่อหน้าคู่แข่งขันแบบนี้ อะไรที่เธอทำมันผิด และเธอก็ทำมันซ้ำหลายครั้ง ส่วนคนต่อมาก็มองต่อการแสดงออกแบบนี้ต่อทีมไทยของเธอว่า มันไม่ดีอย่างยิ่งที่ตะโกนใส่ทีมแบบนี้ทำมันทั้ง 2-3 ครั้ง มันไม่จำเป็นเลย ซึ่งจากตรงนี้ชาวตุรกีคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า เธอสมควรที่จะได้ใบแดง Thailand นั้นควรที่จะเป็นทีมสุดท้ายที่จะไม่ให้เกียรติอย่างแท้จริง ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังผลงานของทีมชาติไทยในเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายกับทีมชาติตุรกีในแมตช์นี้ ที่แม้เราจะพ่ายแพ้แล้วก็ต้องตกรอบนี้ไป แต่จากการที่ได้เห็นคอมเมนต์ของแฟนลูกยางจากชาติต่างๆ แล้ว เชื่อเหลือเกินว่านักตบสาวไทยของเราได้คว้าหัวใจของแฟนวอลเลย์บอลในหลายๆชาติมาครองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็คงจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ